สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Special Live นะ วันนี้โค้ชก็ไม่ได้มีไลฟ์เรื่องของ How to แต่เราจะมาแต่งหน้าทำผมอยู่กับบ้านกันนะคะ เป็นเวอร์ชันง่ายๆ วันนี้โค้ชก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็คืออาบน้ำเสร็จนะ ผมยังเปียกอยู่เดี๋ยวเราจะมาไดร์ผมกันว่าเวลาที่เราอยากจะไดร์ผมให้เป็นแบบผมสั้นนะ ผมสั้นแล้วก็ไดร์แบบอยู่กับบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ให้ดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อแล้วก็การแต่งหน้าลุคแบบเบาๆนะ วันนี้ แป้งที่โค้ชใช้โค้ชใช้แป้งฝุ่นนะคะ ก็ไม่ได้ลงรองพื้นนี่เป็นหน้าปกติของโค้ชก็แค่ทากันแดดนะคะ ทากันแดดลงแป้งฝุ่น เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันเนาะวันนี้เราจะปัดแก้มนะคะโค้ชใช้ปัดแก้มที่เป็นครีมนะจะเป็นเนื้อครีมนะโค้ชชอบใช้เนื้อครีมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเขียนคิ้วก็จะเป็นแบบเวอร์ชันง่ายๆนะคะ วันนี้เน้นลุคแบบสบายๆอยู่กับบ้านหรือจะออกไปปักซอยไปเซเว่นปักซอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้รู้สึกยังดูโอเคอยู่เนาะเรามาลุยกันเลยแล้วกันเนาะ อันดับแรกนะนี่โค้ชทาแค่ลงแป้งฝุ่นอย่างเดียวนะ เดี๋ยวโค้ชจะทาแก้มก่อน ก็ใช้ตัวครีมนะสีที่จะโค้ชใช้ก็จะเป็นออกแบบพีชพีชประมาณแบบนี้นะคะ อย่างที่โค้ชเคยไลฟ์ไปว่าเวลาที่เราใช้เนื้อครีมเนี่ยนะคะ มันจะ ถ้าเกิดลุคประมาณวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยนะพวกเราเนื้อครีมจะ ให้ความรู้สึก เงานิดนึงมันก็จะดีกว่าฝุ่นเพราะฝุ่นมันจะค่อนข้างแบบเป็นเนื้อด้านอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนโค้ชใช้ตัว Bobbi Brown ที่ เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ แต่โค้ชชอบตอนนี้โค้ชชอบที่เป็นเป็นเนื้อครีมมากกว่านะ เรามาลุยกันเลยละกัน จริงๆถ้าใครชอบใช้แป้งแบบฝุ่นก็สุดแท้แต่อะไรเงี้ยนะคะ เวลาใช้ก็คือเราแตะเบาๆนะ แล้วก็ยิ้ม แลนด์มาร์กก็คือจากจมูกแล้วลากเส้นไปคือห้ามคือห้ามเกินตรงนี้นะคะ ลุยกันค่ะ นะโค้ชดูจากกล้องมือถือไปแล้วกันนะ จะได้แบบว่า โอเค เราต้องไม่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรขนมอะไรที่มันแบบว่าแดงๆอ่ะ ขนมแบบจีนเป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะเป็นวงๆอะไรเงี้ยเอาแค่นี้พองั้นถ้าเราเกิดเราดูเวลาที่เราปัดแก้มใช่ไหมคะปัดแก้มข้างนึงกับไม่ปัดแก้มเราเห็นไหมสีสีมันไม่เหมือนกันงั้นถ้าเกิดว่าเราปัดแก้มเนี่ยมันก็จะดูแบบว่า หน้าดูมีสีกว่านะงั้นก็เบาๆแค่นี้เองนะคะ แต่งหน้าจริงๆตรงนี้เขาบอกเลยว่าไม่ ไม่เกินเอาเอาเต็มที่แบบสิบนาทีอะนะคะจริงๆอะห้านาทีก็เสร็จแล้วนะพวกเรานะ เสร็จแล้วการปัดแก้มนะคะเบาๆแค่นี้แตะขึ้นไปแบบอย่างนี้เวลาที่เราเราแตะขึ้นไปประมาณแบบอารมณ์ประมาณเฉียงเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้หน้าแลดูเรียวขึ้นเนาะนะคะ คุณไม่ได้เอาแว่นตามานะคุณปิยพัฒน์ ชอบค่ะทรงผมทรงเดียวกันเลยโอเคดีเลิศนะคะเราเป็นดูโอกันอันนี้ก็จะมาเขียนคิ้วนะเวลาที่เราเขียนคิ้วให้เอาแปรงนะคะพวกเราเอาแปรงเราลองปัดขึ้นไปก่อนปัดให้แบบว่า ให้ ขนคิ้วมันเป็นไปตามแนวถ้าเกิดว่าใครที่แบบคิ้วเกินอะไรเงี้ยแล้วก็กันกันข้างออกเวลากันข้างมันทำให้เราเขียนคิ้วได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาเริ่มเขียนคิ้วกัน ด้วยความที่โค้ชมีโครงคิ้วเดิมนะโค้ชไปสักก็แต่นี่ก็แบบซีดออกสุดฤทธิ์นะเวลาที่เราเห็นโครงคิ้วอะค่ะสมมติเราเห็นโครงคิ้วแบบนี้ใช่ไหม เราก็แค่สร้างโครงขึ้นมาแล้วพอเราสร้างโครงเราก็จะเติม ช่องว่างระหว่างวัยลงไปแค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะวิธีการนะเวลาที่เราอยากจะเขียนคิ้วนะคะตรงปีกจมูกตรงนี้พวกเราวัดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตั้งขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ให้ผ่านหัวตานะคะแบบนี้งั้นแสดงว่าจุดแรกก็คือจุดที่ ปัจจุบันคิ้วโค้ชเป็นแบบนี้นะคะนะแสดงว่าจุดตรงนี้โอเคแล้วนะคะจุดที่สองจะเป็นจุดก่อนที่มันจะหักลงนะเวลาที่เราจะหักลงก็คือเรามองสมมติเรามองกล้องแบบนี้ใช่ไหม เราเอาตรงตาดำตรงนี้นะคะปีกจมูกขึ้นไปนะคะแล้วก็แลนด์มาร์คคือตาดำก็ขอมองกระจกนะคะพวกเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดหักก็คือตรงนี้โอเคตำแหน่งแลนด์มาร์คโอเคนะคะลองลองเช็คข้างนี้ดูนะคะ แลนด์มาร์คโอเคผ่านนะอันนี้ตรงหางคิ้วบางคนเขียนไปถึงแบบอุรุกวัยไกลมากอะไรอย่างนี้นะเราเอาแค่นี้พวกเรา จากปีกจมูกเหมือนเดิมนะคะพวกเรา ปีกจมูกเหมือนเดิมผ่านหางตาพวกเราเห็นไหมผ่านหางตาแล้วก็แนบลงมางั้นตำแหน่งตรงนี้ก็คือสุดท้ายหางคิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งด้านนี้เหมือนกัน ปืดลงมางั้นตำแหน่งที่เป็นโครงคิ้วโค้ชโอเคอันนี้ก็เราลุยกันเลยแล้วกันนะคะโค้ชใช้ดินสออันนี้ยี่ห้อของอะไรก็ไม่รู้นะแต่โค้ชชอบอย่างหนึ่งคือมันแบบว่า ปลายมันปลายปลายมันแหลมแบบนี้พวกเราคือถ้าเกิดเวลาที่เราเอาดินสอถ้าเราใครที่เป็นแบบเหลาอะแล้วเราหรือใครที่เป็นแบบหมุนแต่มันใหญ่อะเวลาเขียนแล้วมันก็จะคือโคมก็จะใหญ่มันไม่สวยแต่โค้ชต้องการให้มันแบบเบาๆไลท์ๆอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยงั้นการที่ใช้ดินสอพวกเนี้ยปลายเล็กๆหรือถ้าเกิดว่าใครมีดินสอที่เป็นเหลาอะค่ะ ก็เหลาให้มันแหลมนะเวลาที่แหลมเวลาเขียนแล้วมันจะสวยนะเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะ โค้ชจะขึ้นโครงก่อนนะคะพวกเราโค้ชเอาแค่ย้ำโครงที่มันมีอยู่แล้วนะคะ ขึ้นโครงโค้ชขอดูกระจกนะ พวกเราก็มองตามไปแล้วกันนะคะ พอเราขึ้นโครงปุ๊บเนี่ยมันจะง่าย นะคือให้เห็นโครงก่อน พอเราเห็นโครงแล้วเราก็แค่เติมคำในช่องว่างอันนี้ก็จะเสร็จแล้วง่ายนะคะ โครงคิ้วเสร็จแล้วนี่เป็นแบบนี้เราเห็นโครงคิ้วแล้วเราเขียนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ step นี้พวกเราไม่ต้องเขียนแบบว่าชัดมากนะคะเพราะเราเอาแค่แบบว่า เราเห็น เราเห็นขอบมันแค่นี้พอเราเอาแค่นี้นะคะ คือลุคแบบนี้โค้ชว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าจะไปทำงานเอาแค่นี้ก็ได้นะ มันก็จะได้ลุคแบบสบายๆเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะ โค้ชเขียนโครงเสร็จแล้วเราจะไปเติมกัน ในเวลาเติมเนี่ยโค้ชชอบใช้พู่กันเติมกับไอ้ตัวที่มันเป็นฝุ่นเพราะว่าคือการที่เรามีโครงคิ้วเนี่ยนะพวกเราถ้าเกิดเราเอาดินสอ เขียนไปหมดเลยอ่ะมันจะแข็งงั้นการที่เราใช้อีพวกแบบ อีฝุ่นเนี่ยพวกอายแชโดว์ค่ะเราเอาสีอายแชโดว์มาก็ได้นะคะแล้วก็เอาแปรงก็สุดแท้แต่แปรงก็ให้มันแบบค่อนข้างไม่ได้ไม่ได้เอ่อคือไม่เอาใหญ่มากนะคะงั้นเวลาที่เราเราใช้สีอายแชโดว์เราก็ไปดูว่าสีอายแชโดว์ที่เราซื้อมาค่ะมันจะมีสีอ่อนสีกลางแล้วก็สีเข้มใช่ไหมคะหัวคิ้วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่วงกลางนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายนะคะเรามาลุยกัน โค้ชเอาสีอ่อนก่อนนะแล้วโค้ชก็ใส่ลงไป งั้นถ้าเกิดเราแต่งแบบนี้พวกเราเห็นไหมมันไม่ได้ใช้เวลาเลยหรือใครที่แบบแบบว่าอารมณ์ประมาณขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่งไปก็จริงๆอ่ะก็จะบอกว่า <laughs> ถ้าเกิดจะขับรถนะขึ้นโครงคิ้วให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยออกรถนะสตาร์ทรถแล้วก็ขึ้นโครงคิ้วเลยเพราะว่าเวลาที่เรา เอ่อคือไอ้โครงคิ้วมันต้องมือนิ่งพวกเราแต่อีพวกนี้มันแบบว่ามันเติมได้ระหว่างไฟแดงแล้วก็ขับแล้วก็เติมไปว่าโอเคสมัยก่อนคนก็ คนก็ขับรถแล้วก็แบบว่าแต่งหน้าในรถอะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะอยู่นานตอนนี้ก็อยู่บ้านคนก็เลยโอเคนะอันนี้ตอนนี้หางคิ้วเราก็ลงเข้มหน่อย อร่อยไหมแป๊บเดียวเองเสร็จละเนี่ยก็เสร็จละคิ้วนะคือเราอยู่บ้านเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายแต่ว่าก็ให้แบบว่าคนเขามาเจอเราเขายังอ้า อะไรอย่างเงี้ยกรีดร้องได้ นะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราจะเติมหางคิ้วให้เข้มขึ้นนะคะโค้ชใช้จริงๆถ้าใครที่มีอย่าง เอ่ออายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีเวอร์ชั่นหนึ่งตอนนั้นก็ทำรีวิวให้กับเอ่อ One Day Tattoo เขานะคะก็อันนี้มันจะเป็นดินสอสำหรับเขียนตาเป็นเป็นอายไลเนอร์มันจะเป็นเนื้อครีมแต่โค้ชเอามาเขียนเขียนคิ้วแต่ว่าโค้ชจะเขียนแค่กลางนะการที่เราเวลาเราเขียนคิ้วสมมติมาแบบเนี้ยมันก็มันก็ plain plain ใช่ไหมอันนี้เวลาถ้าเราย้ำเราจะย้ำตรงช่วงหางคิ้วมันจะทำให้คิ้วมันคมขึ้นนะคะ เวลาเราย้ำก็คือเขาจะเอาแค่นี้เองนะคะเข้ามาตรงกลางเสร็จแล้วเนี่ย เราปาดลงมา เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นโครงแบบนี้นะคะถ้าเราก็เราเอาเราเอาแค่หางคิ้วพอเบาๆนะคะเพราะเราไม่ต้องลงไม่ต้องลงหนัก งั้นถ้าเกิดใครมีอายไลเนอร์นะ ที่มันเป็นแบบว่าปลายแหลมอะไรเงี้ยเรากรีดถ้าเกิดเรากรีดได้นะทำแบบนี้ตัวหางคิ้วมันจะคมขึ้นนะคะ แค่นี้เองนะเดี๋ยวเรามา fill ช่องว่างกันแต่ก็ต้องการให้ข้างล่างมันคมเราเขียนให้ข้างล่างเห็นไหมข้างตัวข้างบนเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปแตะมัน นะเราเขียนแค่ขอบข้างล่าง นี่ค่ะก็เขียนแค่นี้ เราเขียนขอบขึ้นมามันจะเห็นว่าคือข้างในคิ้วมันจะคมอะไรเงี้ยหรือถ้าใครที่ มีเวลาก่อนนั้นเนี่ยนะคะก็เอาคอนซีลเลอร์มาแล้วก็เก็บตรงนี้ก็ได้แล้วก็ย้ำอีกทีมันก็จะคมขึ้นถึงว่าเราไปเรามีงานแล้วก็แบบนั้นแต่วันนี้ก็อยู่กับบ้านก็เอาแค่นี้ก็ happy แล้วนะคะ โค้ชรู้สึกคิ้วคิ้วข้างนี้ ตรงหางคิ้วมันไม่ค่อยติดก็จะเอาตัวเอาเอาตัวเดิมย้ำลงไปสีดำนะคะ เราแค่แบบว่า ให้มันดูเป็นโครงเฉยๆพอนะคะอันนี้เวลาที่เราเขียนมานี่โค้ชเสร็จแล้วโค้ชพอแล้วสำหรับการการเขียนคิ้วนะ เวลาที่เราเขียนคิ้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันดูเป็นแบบสติกเกอร์คมๆให้เอาให้เอาไอ้ตัวแปรงอะมาสคาร่าที่หมดแล้วก็ได้นะพวกเราปัดขึ้นไปลักษณะแบบนี้ปัดให้ตัวตัวเอ่อหัวคิ้วขนมันตั้งขึ้นนะคะแล้วข้างบนเนี่ยนะ ปัดเบาๆคือเราไม่ต้องการเส้นขอบเราต้องการให้มันเนียน นะเป็นแบบนี้ นะ ข้างนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะใจเนี่ยเดี๋ยวมาเก็บอีกทีข้างนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ปัดขึ้นไปแบบนี้นะคะพวกเราปัดให้มันเบาๆ ไอ้ตัวที่เวลาที่เราเขียนนะยังไงมันก็มีแนวเราไม่ต้องไปให้มันเห็นชัดแบบสองร้อยเมตรมากคิ้วเนี่ยถ้าคิ้วแบบว่า ยิ่งชัดเท่าไหร่อ่ะมันจะทำให้หน้าแลดูแข็งนะคะงั้นเอาแค่นี้พอนะ ขอเติมคิ้วตรงหางคิ้วตรงนี้นึงก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยติด ตรงไหนถ้าเกิดว่า คิ้วมันแบบว่า เรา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 ดูเป็นจุดๆไปพวกเรานะถ้าเกิดตรงไหนที่ มันไม่ได้เราก็เอาดินสอถมลงไป แค่นี้พอแล้วเราก็ปัดอีกทีนึงอะไรที่มันเป็นขีดเป็นเส้นน่ะมันจะทำให้คิ้วแลดูแข็ง เราก็ปัด โคตรพอแล้วสำหรับงานคิ้วนี่เป็นงานคิ้วอยู่บ้านเดินในสวนเล่นอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปเวลาที่ถ้าเราไปอย่างเงี้ยสมมติหลายคนก็แบบว่าเขียนแต่คิ้วแล้วตาไม่ไปมันจะมันจะมันจะลอยโดยเฉพาะใครที่เขียนคิ้วหนา ถ้าเราเขียนคิ้วหนาแต่ตาไม่มีเลยมันจะดูเหมือนแบบ เธอมันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ควรจะเจิมตานิดนึงนะอันนี้เวลาเขียนตาเนี่ย ด้วยความที่เราอยู่บ้านเขาก็จะใช้สีแบบสีเบาๆสีออกประมาณโทนแบบเนี่ยแค่นี้นะคะเบาๆ เอ่อวันนี้ก็จะใช้สอง สองสีแรกนะตรงนี้นะสองสีแรกตรงนี้นะคะ ทาที่หัวตาหัวตามันสว่างใช่ไหมเราทาเบาๆแบบอยู่บ้านมันไม่ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าที่เราถ้าใครที่ไม่เขียนใครใครที่ไม่ปัดตัวนี้ค่ะเวลาที่เราเขียนอายไลเนอร์นะ แล้วถ้าอายไลเนอร์มันกันน้ำไม่ดีอ่ะเวลาที่เหงื่อออกนะพวกเรามันก็จะเยิ้มลงมาพวกเราเคยเป็นไหมตาแพนด้าค่ะงั้นไอ้ตัวนี้จะช่วยทำให้มันไม่เป็นตาแพนด้านะพวกเรานะ แล้วมันก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเลยพวกเราแล้วโค้ชเชื่อว่าพวกเราที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้มีใครมี อุปกรณ์ครบแต่ไม่เคยใช้เลยบ้างกดหัวใจมาสิ <laughs> นะ อันนี้หัวตานะเสร็จละเรียบร้อยเวลาเร็วมากเห็นไหมต่อไปเขาจะทาเขาก็ไล่เอาตรงนี้เลยอ่ะเพื่อนบ้านกันติดกันแต่ว่าเขาจะทาตรงกลางตานะคะเอาผสมกัน กลางตามันก็จะทำให้ตัว เราเห็นไหม มันก็จะดูเนียนขึ้นเท่านั้นเองมันดูเหมือนเราเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจแต่ตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบใจกดหัวใจกันมานะพวกเรานะวันนี้โค้ชแต่งหน้าฉบับไวนะ เสร็จแล้วโค้ชจะคัดเบ้าอันนี้เวลาที่เราอย่างโค้ชเนี่ยโค้ชก็มีตาอยู่แค่นี้พวกเราเห็นไหมเป็นอาหมวยอะไรอย่างเงี้ยนะ การคัดเบ้ามันทำให้ตาแลดูเหมือนเอ่อโตขึ้นมีมิติขึ้นเวลาที่เราคัดเบ้าเขาจะเอาสีประมาณอารมณ์นี้ผสมกันนะสองสีนี้เอาสองสีนี้ผสมกันนะเราก็ไปลองไปลองเลือกอะสีที่มันโทนน้ำตาลนะพวกเราได้แล้วเวลาที่เราจะคัดเบ้าเราก็หลับตาแบบนี้พวกเราจะเห็นว่ามันจะมี curve แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำแบบนี้เลยนี่ลงไปแบบนี้เป็นการคัดเบ้า ใช้แปรงหัวใหญ่หน่อยนะพวกเรางั้นเวลาที่เพราะว่าไอ้ตรงนี้เราเราต้องการให้มันเป็น curve ถูกไหม ถ้ายังไม่สาแก่ใจก็จัดไปอีก เนี่ยนี่จะเป็นการคัดเบ้าพวกเรามองเห็นไหมมันก็จะข้างนี้มันจะดูมีมีมิติกว่าข้างนี้มันก็จะโพลนโพลนไปงั้นการที่เราคัดเบ้ามันทำให้ เอ่อตาเราเราดูมีตามากขึ้น <laughs> เศร้าไหม นะเราจะดูมีตามากขึ้นแค่นี้เสร็จละเบาๆ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเดินเล่นในสวนวันนี้พวกเรา <laughs> วันนี้พวกเราดูกันสตันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะ ทำผมนะวันนี้เราจะเซ็ตผมกันอันนี้แค่นี้เขายังไม่สาแก่ใจโค้ชชอบให้ตัวหางตามันดูเข้มหน่อยก็จะใช้สีเข้มสุดท้ายสองสีนี้นะคะ พวกเราก็ไปดูเอาสีเข้มโค้ชเอาผสมเทานิดนึงมันจะได้ไม่ต้องเข้มมากนะคะแล้วเราก็แตะเบาๆลงไปตรงให้มันอยู่ในกรอบของไอ้ตัวที่เราคัดเบ้าคือไม่ให้เกินตัวคัดเบ้าลงไปเพราะไม่งั้นเนี่ยไอ้ตัวเข้มมันมันมันจะลอยนะคะ แค่นี้มันก็จะเห็นเห็นไหมมันก็จะแบบมีมิติประมาณแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งก็ทำเต็มสิ่งสิ่งเดียวกันนะคะพวกเรา เอาแค่นี้ พอใจเรียบร้อยเอาแค่นี้นะเสร็จแล้วก็จะ เขียนอายไลเนอร์นะโค้ชใช้ไอ้ตัวนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ Life Forward สักอย่างหนึ่ง something จริงๆพูดถึงตัวอายไลเนอร์นะพวกเราโค้ชว่าถ้า สีนะถ้าเกิดเราเราจะไปเลือกซื้อค่ะดำก็ได้หรือบางทีเป็นแบบสีเทาก็ได้นะสีเทาที่เป็นเทาเทาอมดำก็ได้น้ำตาลนะโค้ชเคยลองแล้วโค้ชว่ามันมันดูเวลามาเขียนจริงๆมันดู มันดูจางไปหน่อยสำหรับน้ำตาลนะคะก็ดำหรือดำปนเทาโค้ชว่าโอเคเวลาเขียนนะคะพวกเรา ใครมีใครเขียนเอ อายไลเนอร์ ไม่เป็นบ้างไหนพวกเราเขียนมาสิ มีใครเขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นบ้าง เอาจริงเวลาแต่งหน้าจริงๆโค้ชใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีเสร็จละนะคะ มีใครเขียนไม่เป็นบ้างเขียนเขียนความในใจมาสิวิธีการเขียนของโค้ชง่ายมากเลยพวกเรานะ อันดับแรกนะเขียนเขียนเส้นตามขอบตาไปก่อนนะเขียนอย่างนี้นะเขียนเส้นตามขอบตาไปก่อน เรายังไม่ต้องขึ้นอะไรสมการหลายชั้นเอาแค่นี้พอแล้วมันจะเขียนง่ายเพราะเรา เหมือนเราแค่ระบายขอบตาล่างเห็นไหมเราแค่ระบายขอบตาล่างนะ เพราะเรามองเห็นไหมเวลาถ้าเราไม่เขียนอายไลเนอร์กับเขียนเนี่ยตามันก็จะต่างกันตาข้างที่เขียนมันจะดูมีมิติกว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่โค้ชเป็นคนตาเล็กโค้ชชอบสะบัดปลายขึ้นมาแล้วให้ตัวหางหางที่เป็น cat eye มันขึ้นมาวิธีการที่เราจะสะบัดปลายก็คือ ถ้าเราถ้าเราเขียนเราจะมีความรู้สึกว่าตามันจะโค้งไปตามรูปตาตาใครตามันนะพวกเรานะ เวลาโค้งก็คือเราดูองศาของของตาเราค่อยๆขยับขึ้นไปนะคะพวกเราเขียนแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมแค่นี้เองง่ายไหม คือเขียนขึ้นมาข้างล่างก่อนแล้วก็เราก็ ระบายสี เสร็จแล้วแค่นี้เองถ้าเราเกิดที่เหลือรู้สึกว่าตรงนี้มันหัวตามันเล็กไปหน่อยก็จะเติมหน่อยหนึ่ง เสร็จแค่นี้นะคะงั้นอีกข้างนึงก็เขียนเซมสิ่งคือลากมาก่อน เราเหมือนเราทำเส้นขอบมาก่อนนะคะเพราะแล้วเราจะมีกำลังใจเออฉันก็เขียนได้ถ้าใครพูดถึงแบบว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะ ขึ้นอะไรมากมายนะพวกเรามันมีวิธีการหนึ่งเดี๋ยวก็เขียนให้ดูนะ สมมติเราเขียนขอบก่อน เราเขียนขอบ เราเอาแค่นี้เราแฮปปี้ละสมมติเราแบบฉันอยากได้แค่นี้อะไรเงี้ยวิธีการพวกเรา ต่อหางลงไปตามขอบตาแค่นี้ แล้วก็จบเลยสมมติจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้แล้วคนก็เขียนแบบนี้นะคะแต่โค้ชชอบให้มันหนาหน่อยแล้วก็ถ้าหนาหน่อยก็คือแค่ขึ้นมาตรงปลายเอาหางตาขึ้นมา เนี่ยแค่นี้เองคือเติมหางมันก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม หรือถ้าเกิดบางคนชอบหนาเป็นแบบสาวพังอะไรเงี้ย หางตามันก็ขึ้นไปได้อีกนะคะสุไหงโกลกก็เขียนไป เสร็จนะ ต่อไปนี่คือการแต่งหน้าที่จะเสร็จแล้วนะคะพวกเราก็ทาลิปสติกวันนี้ก็ใช้ก็เอา ก็ชอบอันนี้ มันสบายสบายดีสีมันจะแบบว่าประมาณก็ใช้ของเลฟลอนนะคะ สีเบอร์สี่หนึ่งห้าก็ชอบมากเลยมันจะเป็นสีกลีบบัวง่ายๆคราวนี้ก็ใส่เสื้อสีส้มอะไรอย่างนี้นะ ก็เอาแบบเบาๆ มันจะหมดละอีกหน่อยต้องใช้ภูกัน เสร็จแล้วสำหรับการแต่งหน้า เอาจริงที่โค้ช รืบมาถ้าโค้ชไม่คุยนะห้านาทีเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับลุคแบบเบาๆอยู่กับบ้านอะไรเงี้ย เราจะมาลองเราไม่ลองเราเราเราทำจริงๆนะเราจะมาทำผมกัน วันนี้โค้ชจะเซ็ตผมวันนี้โค้ชเพิ่งสระผมเสร็จนะก็โค้ชจะแค่แบบว่าเป่าผมนะ ผมมันยังเปียกอยู่มันจะเป็นประมาณนี้นะคะพวกเราเดี๋ยวนะโค้ชจะขอเอาขึ้นไปหน่อย แป๊บหนึ่งนะ เราจะได้เห็นนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะทำผมนะนี้เวลาเราทำผมเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ผมก็จะเป็นแบบนี้คือยาวตรงช่วงนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังข้างหลังก็จะไถแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะมาเป่าผมกันคือเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนมากมายเขาก็จะเป่าแค่เป่าให้มันแห้งเฉยๆนะคะวิธีการเป่าให้มันเป็นทรงนะก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะแป๊บนึงนะ เวลาเป่าเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นคนหน้ากลมนะ ก็ต้องการให้ตรงนี้มันมันมันตั้งขึ้นนะคะเดี๋ยวก็จะเป่าให้ดูแล้วก็จะเป่าข้างหลังนะก็คือเป่าย้อนเป่าย้อนองศาของผมปกติของเรานะคะ อ่ามาลุยกันเสียงดังนิดนึงนะพวกเรานะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป่าไปที่โคนขนโคนผมก่อนนะคะ เพราะเราเราเราต้องการให้มันตั้งงั้นเราเป่าเป่าไปที่โคนผม แล้วก็แบ่งผมก็ได้นะคะถ้าเกิดผมใครหนาๆนะก็แบ่งผมแล้วก็เป่ามันจะได้แห้งนะคะ เมื่อเราอยู่บ้านเราไม่ได้เราไม่ได้ม้วนเราก็เอาแค่นี้ก็ได้นะคะพวกเรา อันนี้โค้ชใกล้เสร็จแล้วโค้ชอยากให้มันแห้งเฉยๆนะแต่ว่าให้มันให้มันให้มันเป็นทรงนะคะ เวลาเป่าเขาจะดึงขึ้นเห็นไหมเขาจะดึงขึ้นแล้วก็เป่า เป่าไปที่รากผมนะ เป้าหมายคือขอให้มันแห้งแล้วก็ให้มันเป็นทรง ใน step นี้จริงๆถ้าก่อนก่อน dry ใครอยากจะให้มันเป็นทรงนะคะพวกเราเอาเอามูสใส่ได้นะใส่มูสลงไป ปกติเนี่ยก็จะเป๋ผมมาด้านนี้นะคะเป๋มาด้านนี้ปกติจะเป็นแบบนี้นะ แต่นี้เวลาถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่า ผมมันเริ่มแนบมันแบบมันแบนอะไรอย่างเงี้ยลองลองเป๋มาอีกข้างนึงอันนี้โค้ชปัดเป๋มาอีกด้านนึงเห็นไหมผมผมมันจะดูเยอะขึ้นแล้วก็องศามันก็จะเปลี่ยนไป งั้นการปัดย้อนนะคะมันจะทำให้ผมดูหนาขึ้น นะ เวลาเราตั้งเห็นไหมเราเราดึงขึ้นไปดึงแล้วก็ dry ดึงแล้วก็ dry มันจะทำให้ตรงนี้มันตั้งขึ้นนะคะ งั้นการเซตเนี่ยสำคัญ เหมือนตอนนี้สีผมก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันจะออกอมเทานิดหนึ่งนะคะ ก็จะเสร็จละ นี่จะเป็นผมแบบที่โค้ช happy แล้วโค้ชพอใจวันนี้โค้ชอยู่บ้านโค้ชก็จะไม่ใส่อะไรงั้นเวลาที่ ปกติโค้ชจะเอาแค่นี้นะคะแล้วโค้ชก็จะมัด แล้วก็จะติดกิ๊บตรงนี้ลงไปเดี๋ยวโค้ชจะลองทำให้ดูแล้วกันนะ พอดีไอ้ตัวหนีบมันอยู่ข้างล่าง มันจะเป็นแบบนี้แล้วโค้ชก็จะแค่นี้โค้ชก็จะจบ สำหรับผม เรียบร้อย หัวกระดกข้างหลังนิดนึงนะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะ ลองนะลองลุคง่ายๆอาจจะเป็นลุคแบบอยู่กับบ้านหรือว่าเราไปทำงานเนี่ยก็ลองดูคือแต่งหน้าง่ายๆก็แต่งแบบนี้เองพวกเราคือถ้ายิ่งเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะเราจะเก่งขึ้นนะยิ่งทำยิ่งเร็วยิ่งทำยิ่งสวยแต่มันจะเป็นเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าการเขียนคิ้วการเขียนตาการปัดแก้มการทาลิปสติกแล้วก็ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าสมมติเขาออกไปข้างนอกก็จะเซตให้มันแบบก็จะ wet look ก็ได้แล้วก็แนบลงไปแบบนี้หรือถ้าเกิดเราอยากจะให้ตั้งแล้วก็เซต สูงขึ้นไปนะคะการ dry การเป่าวิธีการเป่าการใช้ผลิตภัณฑ์ก็มีผลทั้งนั้นเลยเนาะนะคะวันนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ ช่วงท้ายนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหม อีก สาม วันนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ วันที่ สามสิบ จะเป็นวันที่เราจะได้อ่าน อีบุ๊กกันพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ Hair Style Guide by Coach Weena นะคะ ก็จะมีเทคนิคพวกนี้นะ อยู่เต็มไปหมดเลย ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อนะ ก็เขียน inbox เข้ามาได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็อยากจะบอกข่าวดีนะสำหรับใครที่อยากจะเรียนเรื่องของการแต่งตัวเอาแบบแต่งตัวให้เป็นนะคะ เดี๋ยวประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎานี้ก็จะจัดคลาสใหญ่เป็น Certified Trainer Trainer รุ่นที่ สิบ นะคะ สอนโดยโค้ชนะคะ แล้วใครที่อยากจะบอกว่าคลาสนี้เนี่ยนอกจากการแต่งตัวตัวเองเป็นแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่อยากจะเอาไปทำอาชีพนะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำอาชีพได้ เรียนด้วยกันทั้งหมด แปด วันนะคะ โค้ชรับแค่ หก คน หก ใบ cer หกใบ Certify นะ หก ใบ Certify หก คนนะคะ แล้วก็เรียน แปด วันจะเป็น full day เรียน สี่ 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 นะ เรียนทั้งเรื่องของ Image เอ่อ เรื่องสีนะ Image จะเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แล้วตอนรอบนี้จะเป็นรอบที่เขาจะเอาหลักสูตรทั้งหมดมาปัดฝุ่นใหม่ก็จะเป็น new new course เลยนะคะ เราจะได้เรียน Fashion ประวัติศาสตร์ Fashion กัน แล้วก็ดูว่าไอ้ Fashion ที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากยุคไหนกันบ้าง เราจะเข้าใจมันนะคะ เรียนผู้หญิงเรียนผู้ชาย แล้วก็รอบนี้ต้องบอกว่าเป็นรอบที่เมื่อเช้าโค้ชนั่งเขียนแล้วตื่นเต้นมากเลยนะ มีทั้งหมดกว่า สามสิบ เวิร์กช็อปเนื้อจะเป็นการเรียนที่เอาเวิร์กช็อปเป็นหลักแล้วเอาทฤษฎีมา support งั้นการที่ใครที่ได้มีโอกาสได้เข้าคลาสนี้ก็อยากจะบอกว่าเราจะแต่งตัวเป็นนะ เราจะเอาไปทำอาชีพหรือเปล่าสุดแท้แต่เรา แต่เราคือเขาจะบอกว่าการลงทุนรอบนี้จะเป็นการลงทุนที่ทำให้ชีวิตที่เหลือเราประหยัด เพราะว่าเราจะรู้ทิศรู้ทาง เรา Shopping เป็น เราแต่งตัวเป็นนะคะ แล้วเราเลือกเป็นด้วยเนาะ ก็ใครที่สนใจร่ำๆนะคะ รอติดตามเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มโปรยคลาสนะคะ ก็ประมาณช่วงปลายกรกฎาคมเราจะเจอกันนะคะ ส่วนใครที่ ชื่นชอบคลาสสีนะ เสาร์อาทิตย์นี้มีคลาส Certified Wow Color นะคะ เป็นคลาส Signature ของโค้ชนะคะ ใครที่ อยากรู้เรื่องสีคลาสนี้เป็นคลาสเริ่มต้นนะคะ เป็นเป็นคลาสที่ก็อยากจะบอกว่าเราจะรู้สึกเราจะมองสีต่างไป เวลาแค่สองวัน แต่เราจะกลับไปเราจะมองสีไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปลายเดือนมิถุนายนจะมี Certified Business and Manner for Professional นะคะ รับแค่ สี่ คนเหมือนกันนะ ก็จะเป็นหลักสูตรสำหรับคนทำงาน คนในองค์กร นักธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าหลักสูตรไหนนะ ใครสนใจอะไรก็เขียนมาหรือใครอยากจะปรับลุคนะคะก็มีเป็นแพ็กเกจ private นะ ตอนนี้ไป Shopping ได้แล้วนะ ก็พาไป Shopping เปลี่ยนลุคปรับลุคได้หมดนะ ทำผมทรงไหน ชุดแบบไหน กระเป๋ารองเท้า หรือแม้กระทั่งใครจะซื้อพวกแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโค้ชมี service ที่เป็น private coaching อยู่ก็เขียนเข้ามาคุยกันได้เนาะ โอเค ไปก่อนละหวังว่าวันนี้นะคะ การแต่งหน้าทำผมคงจะเป็นเรื่องชิลสำหรับพวกเราใครที่มีโอกาสได้ไปลองแล้วก็เขียนมาคุยกันเนาะเผื่ออะไรแบบได้ลุกเอ๊ะมีคนกรี๊ดทั้งตำบลอะไรเงี้ยจะได้ช่วยกันดีใจนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ขอพลังสร้อยแหวนกำไลจงอยู่กับพวกเรา Stay with the fire บายบายค่ะ